รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัล ในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในพอดแคสต์นี้นะคะ เราจะมาดูกันว่า SEO ที่เราพูดถึงหลาย ๆ EP ที่ผ่านมากับ SEM ต่างกันอย่างไร จำเป็นต้องทำทั้งสองแบบเลยหรือไม่ วันนี้ Got It Channel มีคำตอบค่ะ หากคุณเริ่มคุ้นเคยหรือคุ้นหูกับคำว่า SEO แล้วนะคะ คุณรู้จัก SEM หรือเปล่า SEM คืออะไร แล้ว SEO กับ SEM ล่ะ ต่างกันอย่างไร จะต้องทำทั้งสองแบบเลยหรือไม่นะคะ พอดแคสต์นี้จะพาไปรู้จัก SEO กับ SEM ให้มากขึ้นค่ะ SEO คืออะไร เสียเงินไหม ต่างกันตรงไหนนะคะ SEO Search Engine Optimization หรือสิ่งที่เรามีการพูดกัน หรือที่เราให้ความรู้กันใน EP ก่อนๆมานะคะว่าเป็นวิธีการทำการตลาดออนไลน์แบบหนึ่ง เน้นการทำเนื้อหา ใช้คำค้นหาหรือ keyword เพื่อปรับแต่งรูปแบบเว็บไซต์ ให้ตรงตามอัลกอริทึมของทาง Google จุดประสงค์หลักของการทำ SEO ก็คือเพื่อให้เว็บไซต์ติดหน้าแรกในการ search โดยไม่เสียค่าโฆษณาใน search นั้นๆ ค่ะ กระบวนการทำ SEO ต้องอาศัยหลายส่วน อาทิ การทำ Keyword Research กำหนดคำค้นหา คำค้นหาต้องตรงตามสินค้าและบริการของคุณ ถ้าเรามีรูปหรือวิดีโอ เราก็ควรจะต้องติดแท็กเป็น Tag SEO Keywords เข้าไปด้วยนะคะ การทำ Backlink การออกแบบเว็บไซต์ให้ใช้งานง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การค้นหา สามารถค้นหาผ่านมือถือหรือทำเป็น Mobile Friendly มีความเร็วในการเข้าถึงเว็บไซต์อย่างดีนะคะ หากทำ SEO อย่างสม่ำเสมอ เว็บไซต์จะติดอันดับต้นๆ ได้อย่างยาวนานและยั่งยืน ด้วยกระบวนการและองค์ประกอบคร่าวๆที่ว่ามาค่ะ การทำ SEO ต้องใช้เวลามากกว่า ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะกว่าเว็บจะติดอันดับแรกๆนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 6 เดือนเลยทีเดียว มาพูดถึง SEM กันบ้างค่ะ SEM Search Engine Marketing SEM นะคะ เป็นการทำการตลาดผ่านเครื่องมือค้นหาบนอินเทอร์เน็ต โดยมีจุดประสงค์แบบเดียวกับ SEO เลย คือเพื่อให้หน้าเว็บไซต์ติดหน้าแรกในหน้า Search นะคะ ความต่างของ SEM ค่ะ คือการทำ SEM เป็นการซื้อคำค้นหรือ keyword หรือพูดง่ายๆ ก็คือเราซื้อพื้นที่โฆษณานั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการทำ SEM เนี่ยต่างกับ SEO ตรงที่ SEM มีค่าใช้จ่าย และเวลาทำ SEM นะคะ เราจะมีสัญลักษณ์ของการทำ SEM อยู่ด้วย เวลาเรา search นะคะ เราจะเจอคำว่า ad หรือ sponsor อยู่ตรงหน้าเว็บไซต์ ภาษาง่ายๆ ก็เรียกกันว่าทำ Google Ad นั่นแหละค่ะสำหรับระยะเวลาในการที่เว็บไซต์จะติดอันดับต้นๆ ของการทำ SEM แน่นอนค่ะว่าจ่ายปุ๊บได้ปั๊บเห็นผลได้ไวกว่าทำ SEO แน่นอนค่ะ การทำ SEM นะคะ เป็นการจ่ายโฆษณาแบบแข่งขันราคา หรือ biddable marketing นะคะ ถ้าเรา bid สูงพอก็สามารถขึ้นอันดับแรกได้ทันที รวมถึงอยู่หน้าแรกได้ทันที หรือถ้าเรา bid สูงไม่พอทาง Google ก็จะมองว่าเรา bid อันดับเท่าไหร่ ถ้าน้อยลงมาก็อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 นะคะ หรืออยู่ที่หน้า 2 อันเนี้ยก็แล้วแต่จำนวนเงินที่เรา bid แข่งขันกับคู่แข่งค่ะ ในการทำ SEM เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับกระบวนการต่างๆ เหมือน SEO นะคะ แค่มี landing page สามารถกำหนด keyword การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ ก็สามารถปรากฏอยู่ในหน้าแรกในระยะเวลารวดเร็ว หากคุณไม่ได้ชำระเงิน หรือคุณไม่ได้ทำการโฆษณาต่อ เว็บไซต์ของคุณก็จะตกหวบหรือหายวับไปด้วยเช่นกันค่ะ SEM นะคะจึงเหมาะกับเว็บไซต์ใหม่ที่ต้องการผลลัพธ์ทันที การทำการตลาดแบบ SEM นี้นะคะ ยังเป็นการคัดคุณภาพของคำค้นหาด้วย เมื่อคำค้นหาตรงตามกลุ่มเป้าหมาย บทความมีประโยชน์ทำให้ Google เนี่ยก็จะวิเคราะห์ว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพ ยิ่งเพิ่มโอกาสที่ทำให้เว็บติดหน้าแรก และขึ้นอันดับต้นๆได้อย่างชัดเจนค่ะ และการทำ SEM นะคะ จึงมักโฆษณาด้วยการการันตีว่าสามารถติด top 5 หรือ 5 อันดับแรกได้แน่นอน วงเล็บนะคะ ถ้ามีเงินมากพอค่ะ แล้วถ้าสมมติเราทำทั้ง SEO และ SEM แน่นอนค่ะว่าสองส่วนนี้จะช่วยเราขยายตลาดได้ไวและไกลกว่าเดิม ในโลกของการทำการตลาดออนไลน์ ไม่มีกลยุทธ์ใดดีกว่ากลยุทธ์หนึ่ง นั่นหมายถึงการทำการตลาดควบคู่กันไปทั้งแบบ SEO และ SEM ย่อมได้เปรียบกว่าการใช้ SEO หรือ SEM เพียงอย่างเดียว นั่นก็เพราะว่าการที่ทำ SEM เนี่ยเราไม่ต้องรอผลลัพธ์นานถึง 6 เดือน เวลาการขายของค่ะ ไม่เคยรอใคร ใครถึงลูกค้าก่อนนะคะ คนนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้กำไร และขยายฐานลูกค้าก่อน ในช่วงแรก SEM จึงเข้ามาทำให้คุณช่วงชิงลูกค้า และขายสินค้าได้เร็วกว่าเดิม ในขณะเดียวกันกับที่คุณจ่ายเงินเพื่อทำ SEM เราก็ทำ SEO ไปพร้อมกันด้วยนะคะ เพื่อปรับบทความคุณภาพ ปรับเว็บไซต์ให้ Google ชอบ ปรับคุณภาพของเว็บไซต์อย่างต่อเนื่อง การทำ SEO นะคะ ก็จะส่งผลให้เว็บไซต์มีคนคลิกเข้ามามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าเมื่อมีคนคลิกมาก Google ก็จะมองว่าเป็นเว็บที่ผู้ใช้งานชอบ เป็นเว็บที่มีประสิทธิภาพ Google ค่ะ ก็จะดึงเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้มาติดอันดับได้ดีขึ้น ไวขึ้น และอยู่ในอันดับได้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยเพิ่มยอดเว็บไซต์ให้สูงขึ้นนะคะ การทำ SEO และ SEM ควบคู่กัน จึงเป็นสิ่งที่เสริมแรง และทำให้คุณได้เปรียบในการแข่งขัน เข้าถึงลูกค้าได้ไวและมากกว่าค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับพอดแคสต์นี้ สวัสดีค่ะ